มาฝึกคิดโจทย์คณิตกับพี่หยกกันนะคะ ฝึกคิดเลขนะ
แม่
อ่านโจทย์ก่อนค่ะ
แม่มีเงินเจ็ดบาท พ่อมีเงินมากกว่าแม่สองบาท พ่อจะมีเงินกี่บาท
เอามันคือ คือวิธีการอะไรคะ
การบวก
การบวกเหรอ เท่าไหร่นะ
เก้า
มันคืออะไรบวกอะไรเอา
เจ็ดบวกสอง
เอาเขียนดู
ปู่เอาโจทย์เด็กอนุบาลบวก จะขึ้นปหนึ่งแล้วนะรู้ไหม
ใส่เครื่องหมายเท่ากับด้วย
เท่ากับเจ็ด
หืม
เท่ากับหกเก้าเก้าเท่ากับหกเก้าเก้าก็คือหกร้อยเก้าเก้า เดี๋ยวเก้าเขียนไปทางไหนเนี่ย
เอาอันนี้จะขึ้นปหนึ่งแล้วนะเนี่ย
ไปทางนี้ดีกว่า
เออ จะขึ้นปหนึ่งแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกวางเสร็จแล้ว เป็นไง เป็นไง เก่งปะ
เออ เดี๋ยวจะตั้งโจทย์ใหม่ให้อีก
น่า